หนังเอเลี่ยนในตำนานกลับมาแวว สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว and วิจารณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะเป็นการรีวิวหนังแบบบ้านๆสไตล์ Mr.Glass กับผมเองเหมือนเดิมก็วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Independence Day Resurgence หรือชื่อภาษาไทยก็คือ ID4 สงครามวันบดโลก ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังเอเลี่ยนในตำนานที่มีอยู่ในความทรงจำของคนดูหนังหลายๆคนเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้มีฉากพีคในตำนานตอนท้ายเรื่องที่เป็นอะไรที่น่าจดจำที่สุดของหนังเอเลี่ยนเลยที่ผมเคยดูมาเลย คือต้องบอกว่าฉากทำลายยานเอเลี่ยนในภาคแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ้โหพูดแล้วขนลุกอีกแล้วอ่ะ สุดยอดจริงๆนะ แล้วในสมัยนั้นเนี่ยการทำ CG พวกยานในโรงเอเลี่ยนหรือว่าฉากต่างๆที่ระเบิดเนี่ยโอ้โหถือว่าเข้าขั้นทันสมัยทีเดียวเชียวนะฮะสำหรับในสมัยนั้นสำหรับตอนที่หนังออกก็ไม่พูด spoil เยอะแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูหนังภาคแรกนะฮะต้องบอกว่าเป็นหนังในตำนานเรื่องหนึ่งเลยนะสำหรับหนังเอเลี่ยนกลับมารอบนี้ก็เว้นวรรคจากภาคแรกไปนานถึง 20 ปีในโลกจริงเลยทีเดียวนะฮะส่วนตัวผมว่าคิดว่าไม่น่าจะทำภาคต่อเลยนะครับเพราะว่ามันแบบเป็นหนังในตำนานที่ดูแล้วมันขึ้นหิ้งไปแล้วนะครับแล้วแบบโอ้โหเว้นไปตั้ง 20 ปีเนี่ยผู้สร้างเนี่ยนึกคึ้มอะไรไม่ทราบถึงแบบอยากจะทำภาคต่อในตอนนี้นะฮะหรือจะเป็นทำตามกระแสเรื่องอื่นๆนะฮะเพราะว่าหนังภาคต่อในปีนี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับต้องบอกว่าเป็นปีแห่งหนังภาคต่อโดยแท้เลยนะครับโอ้โหมีแต่หนังภาคต่อทั้งนั้นเลยแต่ละอาทิตย์เนี่ยมาถึงเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะครับเหตุการณ์เกิดหลังจากภาคแรก 20 ปีนะฮะการกลับมาบุกโลกอีกครั้งของเหล่าเอเลี่ยนเนี่ยที่มาพร้อมกับสงครามเกินกว่าที่มนุษย์จะรับมือได้นะฮะครั้งนี้เนี่ยพวกมันพร้อมจะกลับมาแก้แค้นจากเหตุการณ์ในภาคแรกนะฮะแบบโอ้โหจัดมาเต็มสูบยานบัลเลอร์เลยมนุษย์โลกทุกคนต้องร่วมมือกันปกป้องโลกแต่จะทำยังไงเราก็ไม่สามารถรับมือกับเอเลี่ยนที่มีการพัฒนาการและมีพลังอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมีเพียงแค่ชายและหญิงที่มีความกล้าหาญและฉลาดเพียงพอไม่กี่คนนะฮะที่จะสามารถทำให้โลกเนี่ยหลุดพ้นจากการถูกทำลายในครั้งนี้ได้นะก็ไปเอาใจลุ้นช่วยกันนะฮะมาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยต้องบอกว่าโห หนังดูมีความอลังการมากกว่าภาคแรกเยอะมากนี่ขนาดในสมัยนั้นเนี่ยเขายกให้หนังเรื่องนี้มีความล้ำและไฮเทคทางด้าน CG แล้วนะแต่เมื่อเวลาผ่านมา 20 ปีเนี่ยต้องบอกว่าในยุคนี้มันเป็นยุคที่ CG ภาพยนตร์เนี่ยเดินทางมาถึงขั้นเต็มสูบแล้วนะฮะหนังเรื่องไหนที่มีงบสร้างเยอะเนี่ยเราก็มักจะเห็นความอลังการของ CG อยู่แล้วนะฮะนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทางผู้สร้างหรือผู้กำกับเนี่ยรอให้ CG พัฒนามาถึงขั้นที่แบบอยากจะใส่อะไรเข้าไปในเรื่องแล้วใส่ได้หมดอ่ะก็เลยเพิ่งจะสร้างภาคนี้ก็เป็นได้นะฮะหรือว่าแบบในเรื่องบทก็ยังไม่ลงตัวนะต้องบอกว่าโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆอ่ะสำหรับหนังภาคนี้โอ้โหระเบิดเป็นระเบิดและฉากยานเอเลี่ยนมาบุกโลกเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ อลังการสัสๆในเรื่องการดำเนินเรื่องภาคนี้ทำได้รวบรัดและเร็วกว่าภาคแรกอย่างชัดเจนเลยนะมาถึงภาคนี้ก็ไม่พูดร่ำทำเพลงนะฮะเล่นเรื่องเอเลี่ยนที่จะมาบุกโลกเลยนะฮะแบบแป๊บเดียวแม่งเอเลี่ยนก็มาแล้วผิดกับภาคแรกที่ช่วงแรกเนี่ยจะมีฉากพูดคุยเยอะเป็นอะไรที่แบบ นานมากเยอะมากทำให้คนแบบอาจจะเบื่อได้นะสำหรับภาคแรกอ่ะมันเยอะก็ภาคแรกเนี่ยหนังกว่าจะจบใช้เวลาไปกว่า2ชั่วโมงครึ่งนะฮะแต่มาภาคนี้ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงอะไรมากมายส่วนใหญ่เนื้อเรื่องก็จะมีแต่ฉากให้คนดูได้ตื่นเต้นและแบบลุ้นกันตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลยไม่ได้ปล่อยให้คนแบบง่วงเหงาหาวนอนแบบภาคแรกในช่วงเล่าเรื่องนะฮะอันนี้ก็คงจะเป็นข้อเด่นที่ทางผู้สร้างเนี่ยอยากจะโชว์ความอลังการของตัวหนังนะฮะโอ้โหน่าจะอัดอั้นมานานกว่า 20 ปีกว่าจะได้ทำภาคต่อทั้งทีตัดเน้นๆเลยละกันเอาแต่ฉากแอคชั่นอะไรอย่างนี้เลยละกันนะฮะส่วนที่ผมไม่ชอบเล็กๆน้อยๆในเรื่องเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องของภาค2เนี่ยเอาจริงๆก็ดันไปคล้ายกับภาคแรกเยอะอยู่เหมือนกันนะบทแทบจะไม่ได้มีอะไรใหม่ๆเลยแบบเหมือนเป็นการกลับมาบุกรุกของยานเอเลี่ยนอีกครั้งแต่ดูมุกเดิมๆนะถ้าให้เทียบนะมันดูคล้ายๆเรื่อง Finding Nemo แล้วภาคต่อมาเป็น Finding Dory ที่แบบอารมณ์ภาคต่อเนี่ยมันคล้ายภาคแรกเกินไปนั่นแหละแทบจะไม่ได้มีอะไรใหม่ๆในเรื่องให้คนดูได้แบบเซอร์ไพรส์หรือว่าแบบอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะทำให้คนดูจับจุดของตัวหนังได้ยากกว่านี้หน่อยนะคือแบบโอ้โหมันเดินเรื่องแบบภาคแรกเลยอ่ะก็เหมือนเป็นการเอาเหตุการณ์จากภาคแรกมาเล่าใหม่ทำตัวละครใหม่แล้วแบบปรับปรุง CG ให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองนะสำหรับภาคต่อภาคนี้ถ้าให้คิดในแง่ลบนะบทของหนังก็เปลี่ยนใหม่เล็กๆน้อยๆเองนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้นะเรื่องตัวละครเนี่ยหลายๆคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าป๋าวิลสมิธเนี่ยตัวละครหลักไม่กลับมารับบทพระเอกเพราะว่าเรียกค่าตัวแพงเยอะเกินงามนะฮะทำให้ผู้สร้างเนี่ยตัดบทของแกออกไปเลยและต้องดันบทของลูกเลี้ยงในภาคแรกที่ใครเคยดูนะจะมีวิลสมิธเนี่ยจะมีลูกเลี้ยงนะตัวเล็กๆเนี่ยตอนภาค2ภาคนี้โตแล้วนะฮะเอาเจสซี่อัชเชอร์นะฮะมารับบทเป็นพระเอกแทนผมว่าบารมีเนี่ยเทียบอะไรกับป๋าวิลสมิธไม่ได้เลยนะฮะความเท่หรืออะไรยังห่างชั้นกับป๋าวิลมากอะทำให้ตัวละครในเรื่องตัวนี้ผมว่าบทเนี่ยยังเทียบกับตอนที่วิลสมิธแสดงไม่ได้เลยครับแล้วแถมยังบทน้อยอีกต่างหากเอาจริงๆในเรื่องเนี่ยน่าจะโดนเลียมแฮมเวิร์ดเนี่ยแย่งบทเด่นมาเยอะกว่าซะด้วยซ้ำนะฮะทำให้การดูหนังภาคนี้ผมว่าดูจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ไม่มีพระเอกเลยนะฮะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ตัวละครเยอะมากอะเท่าที่สังเกตนะผมว่าตัวละครในเรื่องมันเยอะเกินไปนะฮะแล้วแบบการเกลี่ยบทเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาสำหรับหนังเรื่องนี้โอ้โหแบบจะเอาคนแสดงเยอะไปไหนว่าแบบจะเอาใครเด่นดีจะเอาคนนั้นเด่นดีหรือจะเอาคนนี้เด่นดีจะเห็นได้ว่าเขาตัดฉากเยอะเหลือเกินนะฮะตัดไปคนนี้ทีตัดไปคนนี้ทีทำให้หนังเนี่ยดูแบบสับสนดูมั่วไปนิดๆนะฮะในเรื่องการแบบเกลี่ยบทของตัวละครเนี่ยแต่ที่ผมชอบและแย่งซีนเบาๆจากตัวละครอื่นๆในเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นหญิงชาวเอเชียที่ชื่อเองเจล่าเบบี้นะฮะคนที่อะไรชื่อเองเจล่าเบบี้คือแบบโอ้โหออกมาแต่ละซีนเนี่ยเธอสวยและได้ใจชาวเอเชียไปเต็มๆเลยผมว่าใครเป็นผู้ชายชาวเอเชียก็คงชอบหญิงคนนี้โอ้โหสวยจริงๆครับผมว่าผมชอบเลยหัวใจเต้นแรงเลยโอ้โหออกมาแต่ละฉากก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผมว่าเป็นการกลับมาของหนังเอเลี่ยนอมตะที่ดูแล้วสนุกดีนะฮะความอลังการเนี่ยมาเต็มนะฮะจัดเต็มจริงๆความมันความตื่นเต้นเนี่ยมีมากกว่าภาคแรกซะด้วยซ้ำนะฮะต้องบอกว่าฉากแอคชั่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจัดเต็มกว่าภาคแรกแน่ๆนะฮะความอลังการเนี่ยใครที่อยากไปเสพความอลังการเนี่ยไม่ผิดหวังแน่ๆนะฮะมันคุ้มค่ากับการรอคอยซะจริงๆนะฮะแต่ในเรื่องของบทตัวละครหรือเนื้อเรื่องผมว่ายังไม่ถึงกับดีเท่าภาคแรกนะถ้าเล่นเรื่องบทหนังเนี่ยต้องบอกว่าภาคแรกเนี่ยในเรื่องบทหนังเนี่ยดูละเมียดละไมกว่าภาคนี้นะภาคนี้มาถึงก็ใส่เอาใส่เอาจะเอาแต่ฉากแอคชั่นเน้นเอามันอย่างเดียวอะแต่ก็คุ้มค่าเลยฮะคุ้มค่าคุ้มค่าหนังเรื่องนี้ผมให้ไปเลยแล้วกันนะฮะ8 เต็ม 10นะฮะก็ถือว่าสุดยอดอยู่ มาถึงช่วงแตกประเด็นนะฮะช่วงนี้มี spoil นะฮะคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเนี่ยไม่ควรฟังต่อเลยนะฮะพวกเอเลี่ยนหลังจากแพ้ภาคแรกมันใช้เวลานานถึง 20 ปีเลยหรือว่ากว่าจะกลับมาโลกเนี่ยคือแบบถ้ามันแค้นจริงๆเนี่ยไม่น่าจะใช้เวลาอะไรนานขนาดนั้นนะที่จะกลับมาเนี่ยไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะผมว่าเนี่ยแถมกลับมาคราวนี้แม่งไม่ได้มียุทธวิธีการรบอะไรที่ดูแล้วมันเหนือชั้นกว่าเดิมเลยคือนี่แบบเว้นไป 20 ปีเนี่ยแล้วแบบมาแค่เนี้ยเหรอวะแบบทื่อๆเหมือนภาคแรกไม่ได้มีแบบแผนการจะมายึดโลกที่มันดูแล้วมันเหนือกว่านี้เลยเหรอวะคือต้องบอกว่าเอเลี่ยนแม่งไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมหาอะไรเลยอะนอกจากจะล่อให้พวกพระเอกเข้าไปในยานที่แบบดูจะมีแผนแบบแผนแค่นี้เองนะฮะนอกนั้นก็แม่งเหมือนจะโง่เลยว่ะไม้แบบโดนเชือดอีกแล้วกูนี่เขียมเลยจริงๆเห็นได้ยินไอหุ่นยนต์วงกลมที่มาจากดาวดวงอื่นเขาบอกว่าไอ้เหี้ยพวกเอเลี่ยนพวกนี้มันไปยึดดาวอื่นแม่งเกือบหมดแล้วนะฮะในจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเหี้ยแล้วพวกเอเลี่ยนมันอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่แสดงว่าคนเนี่ยเก่งมากเลยนะเห็นรูปวิลสมิธแล้วคิดในใจผมนี่ขำเหตุผลของหนังที่บอกว่าวิลสมิธเนี่ยตายในการทดลองใช้ยานเอเลี่ยนรุ่นแรกเลยว่ะคือถ้าจะตายทุเรศแบบนี้ผมว่าเปลี่ยนให้คนที่ขับยานชนเอเลี่ยนในภาคแรกเนี่ยเป็นวิลสมิธขับชนดีกว่าจะเท่มากแล้วแบบเป็นอะไรที่น่าจดจำกว่านี้มากๆนะฮะมาฆ่าตัวละครวิลสมิธตายแบบในเหตุผลในหนังเนี่ยเป็นอะไรที่มันโจ๊กเกินไปนะฮะแต่อย่างว่านะฮะทีมงานก็คงไม่รู้ว่าพี่วิลสมิธแกจะไม่กลับมาเล่นในภาคนี้นะฮะโอ้โหอะไรนะเห็นเขาว่าเรียกอะไรค่าตัวเกินงามไปหน่อยทำให้แบบผู้สร้างต้องเปลี่ยนแผนในการสร้างเลยก็เห็นว่าอยากจะดันลูกตัวเองมาเป็นบทเด่นซะด้วยน่าจะเอาลูกตัวเองมาแสดงในหนังซะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่องมากเกินไปในภาคนี้นะฮะตัวละครเก่าๆเนี่ยมากันแทบจะหมดเลยนะฮะหลายๆคนเนี่ยโอ้โหแก่จนแทบจะจำหน้าไม่ได้บางคนก็แบบดูยังหน้าเหมือนเดิมอยู่เลยแต่ก็ตายกันเกือบยกครัวเหมือนกันนะสำหรับตัวละครเก่าๆเนี่ยเอาตัวละครเก่ามาฆ่าแทบจะหมดเหมือนกันก็เหลือหลายคนอยู่เหมือนกันนะพูดเบอร์ไปนิดนึงฉากที่ชอบที่สุดในภาคนี้นะครับสำหรับภาคนี้ผมชอบฉากที่ยานรบเนี่ยยิงเจาะเกาะเอเลี่ยนตัวแม่ให้อารมณ์เหมือนตอนเล่นเกมแล้วเรากำลังจะปราบบอสเลยคือแบบมึงถึงเลยยิงไปยิงมายิงจนเกาะแตกไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่แบบสะใจจริงๆนะฮะฉากเนี้ยเนื้อเรื่องตอนท้ายเผยถึงการเปิดจักรวาลให้กว้างขึ้นอีกนะฮะโลกจะได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆจากผู้ช่วยดาวดวงอื่นให้เราเนี่ยไปดาวอื่นได้ง่ายขึ้นและแบบไปถล่มเอเลี่ยนได้ง่ายขึ้นภาคต่อไปเนี่ยโอ้โหคงจะเป็นอะไรที่มันแน่ๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกทะเลไปไกลหรือเปล่าเฮ้ยต้องบอกว่าออกจักรวาลไปไกลหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวเรื่องนี้ยิ่งไปไกลแล้วนะฮะคือหนังเอเลี่ยนเนี่ยปกติเนี่ยความขลังของหนังเอเลี่ยนเนี่ยคือมนุษย์เนี่ยจะไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเอเลี่ยนมากนักนะฮะแต่คือเรื่องนี้เริ่มจะได้รู้ความลับอะไรเกี่ยวกับเอเลี่ยนมากขึ้นมากขึ้นนะฮะหนังเรื่องอื่นไม่ค่อยรู้หรอกเป็นหนังเรื่องแรกๆเหมือนกันนะที่มนุษย์ได้ข้อมูลเอเลี่ยนมาเต็มๆแล้วจะไปถล่มเอเลี่ยนเนี่ยเรื่องอื่นเนี่ยเป็นปริศนานะฮะก็อยากดูภาคต่อๆไปเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะจะรอนานกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยรอดูแล้วกันนะฮะก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังวิจารณ์หนังในแบบฉบับของผมมิตรการนะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe ทางช่อง YouTube ผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมรีวิวแบบ บ้านๆวิจารณ์บ่นๆขำๆกันไปนะและเจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าของผมสวัสดีครับ